ผมตาก้นต้นกล้าวันนี้ผมมีการทดลองสนุกๆมาให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ การทดลองนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะ นี่นะ มีเบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็นี่ดินน้ำมันนะ ผมก่อแบบนี้นะ วันนี้เราจะทำภูเขาไฟลาวาครับ อันนี้เป็นถ้าใครใครถ้าเพื่อนๆมีเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับแล้วตรงนี้เป็นแก้วนะ แก้วผมใส่แก้วแล้วก็น้ำมันรอบ นะครับ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดา อันนี้ดินน้ำมัน ผมก็ต้อง ปิดปากให้มันแคบๆหน่อย นะครับ แคบยัง แคบยัง แคบสิ แคบสิพี่ แคบสูงสูงนะครับ สูงด้วย
บีบตรงนี้หน่อยครับ มันมีรู อืม
โอเคนะ
หมุนให้รอบๆหน่อย ขอดู กดตรงนี้หน่อย มีรู
โอเคนะครับ นี่นะ ทีนี้ เราได้ไอ้เจ้าน้ำมันแบบนี้แล้วนะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไป เฮ้ย ต้องมีอะไรรองก็เปล่าเดี๋ยวโต๊ะเปิด เทคสอง นี่นะผมเอาถาดมาลองแล้วนะ นี่แล้วถ้าใครถ้าใครมีดินน้ำมันสีน้ำตาลมันก็จะดูโอเคหน่อยนะครับ แต่ที่บ้านมีสีเขียวจะเทลงไปเลย ถ้าบ้านใครมีสีผสมอาหารก็สามารถใส่ได้นะครับจุกกู เย่ลาวาปะทุแล้วพี่ เย่ ลาวาปะทุแล้วนะครับ ทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ที่ฮาวายนะครับ ดูภูเขาไฟฮาวายอยู่นะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ที่ภูเขาไฟฮาวายนะ คุณกำลังดูภูเขาไฟปะทุอยู่
อ่า เกิดจากอะไรครับ เกิดจากปฏิกิริยาของอะไรครับ
ปปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ ที่ ไอ้เจ้า คาร์บอนไดออกไซด์เอ้ย เจ้า เบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนี่นะครับ
ซึ่งเป็นกรดนะคะทำให้เกิดเป็นก๊าซ
ครับ คาร์บอนไดออกไซด์
พุ่งออกมา
ครับ เออในนี้เย็นดีนะ ระหว่างไอ้นี่ผสมกับไอ้เนี่ยเย็นเย็น เฮ้ โอเค วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ วันนี้ผมต้นตาก้นต้นกาต้องลาไปก่อนลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย